แม่ไป
สวัสดีค่ะทุกคนน้องก้าวสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บก็มาพบกับช่องอะไรหันมา
น้องก้าวฟิชชิ่งครับ
ครับวันนี้อยู่ที่ไหนลูก
เขื่อนไม้เต็ง
ไหนไปตกตรงไหน อันนี้เราทำท่าใหม่นะคะทุกคน
แค่ไม่โยกเลยอ่ะ
ไม่โยกเลยนี่ค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนั้นคือแพเก่าของเรานะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาตกปลากันค่ะ นี่อุปกรณ์
แม่อยู่นู่น
พ่อลากมาไหน
ดูแม่
อุ้ย
แขวน
นู่นทุกคนวันนี้วันหยุดวันเสาร์เหมือนเดิมค่ะทำเสร็จเมื่อคืนเลยแพนี้ เนี่ยค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะ
น่าจะส่งไปสองปัน
เขื่อนไม้เต็งน้ำแห้งเยอะแล้วค่ะทุกคนนะนะ เห็นดินเห็นดูเยอะแยะค่ะบรรยากาศสวยงาม นี่ค่ะแพของเราแพตกปลาของเรานะคะทุกคน เมื่อกี้มันเล็กไปหน่อยนึงมองไม่เห็นนึกว่าแพหาย
มันแบบก็ไอตรงนี้มันบังไง
เออใช่เนี่ยบรรยากาศค่ะทุกคนตกปลาตะกรับได้นะนี่
มันบังไม่ดูเบ็ด
สวยงามค่ะทุกคน
ดูแม่ยังดู
ทำเองค่ะทำเอง งบประมาณร้อยกว่าล้านบาท ได้อ่าเดี๋ยวขึ้นแพก่อนทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ถึงเขื่อนแล้วค่ะไม่ใช่ถึงเขื่อนถึงที่ตกปลาแล้ว เมื่อกี้เราก็ นั่งให้พ่อลากมาตอนนี้ก็ถึงท่าแล้วน้องก้าวก็กำลังเช็คเบ็ดอยู่ อันนี้ลอกเบสแล้วลูกอะ ลอกเบส ซื้อเองจากเงินที่ตกปลาได้ขายปลาได้ ทุกคนให้มั่ง เอฟ ซี ให้มั่ง เอฟ ซี ย่าหยัดไง ย่าหยัดเป็น เอฟ ซี ของน้องก้าวเลยนะเป็นสปอนเซอร์ทุกๆอย่างเลย เจ้าของร้านครัวเราเองใช่ปะ <laughs> เอฟ ซี ของน้องก้าวค่ะ เอฟ ซี คนนี้สนับสนุนน้องก้าวเต็มที่เลยค่ะ <laughs> นี่เบ็ดเบ็ดก็ให้หลาน
โอ้พ่อ
นี
ไม่ได้ล้างเลย
่ แพที่เราทำเมื่อคืนนะคะทุกคน เนี่ยค่ะก็ให้ดู
น่ารัก
บรรยากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เย็นดีค่ะลมแรง
มีตัวอะไรมาไข่ด้วย
มีตัวอะไรบ้างคะเนี่ยค่ะอยู่ได้หลายคนอะประมาณ ห้าคนได้ สวยงามค่ะน้ำแห้งละเสียงมีวัวมีวัวด้วย พ่อกำลังมัดอยู่ วันนี้ก็เอาเบ็ดมาหลายคันอยู่
แปด
ก็อันนี้ก็เป็นเหยื่อของเราเหมือนเดิมนะคะลำขนมปังไม่มีอะไรมากมากมาย เนี่ย เสบียงของเรา นะคะทุกคน แล้วก็ก็เช็คอยู่ เบส เงินสมทบจาก เอฟ ซี หันมาให้ดูหน่อยดีหันให้กล้องดูหน่อยสิโอ้โหเออ อ่าเช็คให้เรียบร้อยรอพ่อมา อันเดียวอ่าเดี๋ยวมาดูกันวันนี้น้องก้าวจะได้ปลาไปกี่ตัว
วันนี้ไม่มีตะกั่ว
วันนี้ไม่มีตะกั่วอ้าวทำไมอ่ะ
ตกปลา
อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะว่าวันนี้น้องก้าวจะเอาปลาไซส์กิโลไปฝากทุกคน
ตกปลาชะโดตอน มันเข้าต่อ
ได้ปะ ปลากินยาง
มันต่อ
มันจะกินใช่ปะ มันตอดอยู่ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะ ปลามันกินข้าวแล้วตอนนี้กำลังออกมาทำงานแล้ว
ทำไมมันหย่อน
ไม่รู้
เมื่อกี้ยังตึงอยู่เลย
ปลาเล็กก็
เอาเล็ก
ปลาเล็กปลาน้อย ปลาเล็กปลาน้อยเยอะนะ เอาแบบตัวใหญ่ๆสักตัวนึงดู อยากยังไม่เคยเห็นปลานิลเลยนี่
เห็นแล้ว ไม่พอ
หยุดไปตั้งนาน ปลานิลยังไม่มา บรรยากาศดีดีนะ นั่นหนูนะ โลหลังค่ะ อ่ะเมื่อกี้มันตอดไม่ใช่เหรอ
อืม เหมือนข้าวตอ
เหรอ
อืม
นะ
ใช่เหรอมันดึงเหรอ
อืม
ดูดิ
มันยินแน่เลย
เออ มันค่อยๆต่อตุ๊บๆตุ๊บๆอะ
อืม
น่าเป็นปลานิลนะ
ไปดิ เมื่อกี้มันเป็น
เบสอะ เบสอะ
เบสหรืออ๋ออันใหญ่ซ้ายมือ น้องก้าวนั่งจ้อง
หมุนใต้แล้ว มันก็หมุน
เป็นเดวิดเปล่า
เมื่อกี้เหมือนไฟมันจริง
เนาะ ได้เปล่าน้องก้าว
ปลาเล็กเลย
ได้เปล่าตัวแรก
เหมือนปลาเล็กอะ
ตัวแรกของน้องก้าวปลาอะไร น่าจะวันนี้มีแต่ปลาน้อยๆนะ มาแล้วทุกคนน้องก้าว
ตรงไหน
มันมาอีกแล้วมันมาสี่ตัวแล้ว
ใหญ่หน่อยพอ
โอ้
อะไรมันเรียกปลาอะไร
กลับบ้านกลับหลวง
มันมาเป็นชุดเลยไง ทุกคน
ตัวเนี้ยตัวใหญ่
เออทำไมมันมีแต่ไอ้บ้า โอ้
ดึงลอกซะเอ๊ะ
มึงดึงลอกแอกเลยเมื่อกี้ ลมแรงทุกคน
จำเสียงลอกไอ้ตัวนี้ได้
อืม ปาดโถ โหดูแดดดิ แดดแรงมากเลย แต่มันก็ยังไม่ร้อนมันมีลมใช่ปะ
อ๋อลินจี้
อะไรนะเกียว
ลินจี้ลินจี้
ลินจี้ลินจี้ อะไรนะไปไหนนะ มันบอกว่าเพลงมันบอกไปอะไรนะ
ไปเที่ยวทะเล
ไปเที่ยวซื้อไอ้นั่นมาฝากนะ <laughs> ลิ้นอะไรนะ
ลินจี้
ลิ้นจีลิ้นจี เดี๋ยวมาดูกันอีกค่ะทุกคน
แต่ปลาเล็กกว่านี่
อืมปลาเล็กเดี๋ยวรอดู
ปลาเล็กเยอะ
จะวันรอจะวันรอ
มาแล้วครับมาแล้วครับ ตัวใหญ่แน่เลย
จะวันรอจะวันรอ
ใหญ่แน่เลยทุกคน
โอ้โห มา ที่หนูมากับวัดเลยจ้ะเนี่ยมันออกไปอย่างเนี้ย
ตัวใหญ่แน่เลยทุกคนเดี๋ยวจะไปตักให้พ่อ
หนูตัก
เอา เอามา ตัวใหญ่แน่เลยทุกคน
มันติด
นั่นโอ้ย ไหน มันจะเข้าต่อ
ซ้ายซ้ายคิ้ว
มันจะเข้าต่อปะ
พ่อไปทางขวา
มาแล้วครับทุกคนมาแล้วของใหญ่ ไม่รู้ใหญ่แค่ไหน
ใหญ่มาก แม่
น้องก้าวเอาไม่ไหวอะเมื่อกี้
พ่อจะเข้าจะเข้า จะเข้าจะเข้า จะเข้าแล้ว
เออ ตายแล้ว
ปลา
มาเลย มาไหม
มา ยี่สก
มาไหมพ่อ ลงไปได้ปะ
เอาเก้าเก้า เดี๋ยวพ่อไป
แม่แม่ จับไป
ต้องไปข้างล่างนะทุกคน ตายแล้ว น้องก้าวเอาไม่ไหวอะเมื่อกี้อะ น้องก้าวเอาไม่ไหวอะเมื่อกี้ทุกคน พ่อเดินลุยไปแล้ว พ่อเดินลุยไปแล้วทุกคน ฮะ น้ำลึกเหรอ
พ่อ
มาไหม
ดึงมา
ฮะ
ดึงมา ติดละ
เอาแกลลอนโยนนะ
กิรอนอยู่ไหน กิรอนอยู่ไหน
เอาไม่ต้อง
เมื่อกี้หนูลากมามันทื่อๆเมื่อกี้
ป่าอยู่เปล่าก็ไม่รู้
อืม
เว้ยอยู่
พ่อต่อ
อยู่
อยู่ใช่ปะ
มันดึงไปเมื่อกี้
มันดึงอยู่
มันดึงเมื่อกี้
คลิปนี้ลำบากลำบน
มันทื่อๆ
อ๋อรู้แล้วว่าเพราะว่าข้างๆมันมีตอแบบเนี้ย
บ้าอะไรมันทื่อ
ชื่อ น้ำลึกด้วย
ฮะออก มันออกวะเดี๋ยวพ่อลาก
แล้วมันจะอยู่ตรงไหนเราจะรู้เหรอ ทุกคนดูดิ ปลาเข้าตอค่ะคุณพ่อต้องลงไปเอาแบบนี้เลยอะคลิปเนี้ยทุกคน
ลงทุน
ลงทุนขนาดนี้เลยนะ
ปลาหลุดเหรอ ปลาหลุดเหรอ
มันลึกใช่ไหมตรงนั้น
หลุดปะ
ติดอีก
ลึกปะ น่าจะยังอยู่นะ อยู่ไหมพ่อ อ๋อพ่อกำลังสาวเบ็ดสาวไอ้นี่อยู่ พ่อกำลังสาวเชือกอยู่
นั่นไง
โอ้ย ได้แล้วทุกคนดู
อุ้ยไอ้ไทย
ยี่
ไอ้ไทย
เข้ามาโอ้
อุ้ยใส่ ใส่สาม สามโล สาม
ได้แล้วทุกคนพ่อยอดเยี่ยมหมุน คนโหเกือบอดอ่ะ
ติด
อย่าลืมเข้ามาดูคลิปนี้กันนะโอ้โหสุดยอด โอ้โหพ่อแม่กันมา
โอ้ยยี่สก
คนดูดู ตรงนั้นยืนได้ไหม เอาติดเชือกโอ้ติดต่อ เนี่ยน้ำแห้งต้องตัดตรงเนี้ย
พอติดตรงนั้นอะ หลุดแล้ว
โอ้ทุกคน
โอ้ย
ดูดู โอ้โห มันลากดังแอดมากเลยตอนที่ลากอะถ่ายไม่ทันเลยนะ
อืม
อืมเพราะว่า โหนึกว่าอดไปแล้ว
เกือบหมดสปูนเมื่อกี้
ยอดอะ อืม น้องก้าวเอาไม่อยู่อะเมื่อกี้ส่งให้พ่ออะ แล้วเราจะทำยังไงกับตอทีนี้
จับเบ็ดจับเบ็ด
ฮะเราจะทำไงกับตอ
เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยดิพ่อเขา คนดู โอ้ห้าหกโล เอา ฮึบ
ตรงนี้เลย
ว้าว ตัวใหญ่ครับทุกคนตัวใหญ่ครับ
เอ็เชีย
นี่ดูคุณพ่อทุกคนเหนื่อยมากเลย ลงทุน
ยอด
ตัวแย่ตัวแรกไม่อยากให้หลุดเลย
เออตัวแรกที่มันตัวใหญ่อะนะ
นี่
นี่ทุกคน ดูดู ใหญ่มาก
พ่อ
อืม
ดีนะไม่หลุด
หูดังแอ๊กอะยี่สกไทย
หลุดยัง
ฮะ
ไม่รู้มันมันมันเกี่ยวหนามาก
มันมันเกี่ยวสองตา
มามามา
โอ้
อ้าวเดี๋ยวมาดูต่อไปค่ะทุกคน โอ้พ่อยกคนได้มา สุดยอดค่ะทุกคน
โอเค แล้วเราลืมเอาพัดลมลงไปป๊าป๊าก็เลยเอากลับมาให้
โอ้
ตอนเข้าแถวร้อนมากจริงๆ
มิดแล้วครับน้องก้าว
ป๊าป๊าบอกว่ารอเรานานมาก
ไม่รู้
นานตรงไหนเพื่อนๆรู้นะ
ได้ไหม
ไม่รู้นะยืนรอก็แล้วนั่งรอก็แล้ว
ได้ไหมน้องก้าวได้ไหม
ชะเง้อคอรอ มันจะไม่อยู่
หา
ทำไมมัน
มาทางนี้ เอาอ้อมมาทางนี้
อ่ามีอยู่ นั่น
ขยง
เอาขยงมาเลย
เออ ทุกคน หกโมงขยงเข้าแล้วครับ
โอ้พ่อ
ใหญ่
อืมพ่อดูขยงทุกคน
ยังใหญ่เลย
นี่ ขยงตัวเบลอ
ตัวสวยๆ
เอาโหสุดยอดอะ
พ่อ มันเก็บในถุง
อือ
มันว่ายออก แบบตอนนั้นอะ
นะ
ที่เราตกกลางคืนอะมันว่ายออก
มีขยงอยู่บ้านตัวนึง
ขยงอยู่บ้านตัวหนึ่ง
นะเอานี้ทุ่งมา
ใส่ขยง
ทุ่งอะไรมะม่วงก็ได้
หกโมงขยงมา
เฮ้ยเออเททิ้งเลยเทลงน้ำไปดิเออเอากะปิออกก่อนดิ
หกโมงขยงมา
กะปิออกก่อนที่มันอยู่ข้างในนั้นน่ะ โอ้เอาหาน
ยามเย็นบรรยากาศขยงมาหนึ่งตัว
ใส่น้ำไหม
ไม่ต้อง
แม่เอาขยะไปทอดแล้ว
<laughs> เอาขยงไปทำไมนะ
ทอด
<laughs> โอเค อ๋อ โอ้ย
ตัวเละ
เล็ก
ตัวเล็กอะ ปิดคลิปแล้ว อ้าวไม้สุดท้ายแล้วค่ะทุกคน กี่โมงแล้วนะหกโมงครึ่งแล้วมั้ง
อืม
ตัวสุดท้ายบาขยงมาอีกแล้วค่ะทุกคน
ขยะ
นี่ ไม้สุดท้ายแล
เนื้อฟ้าว
อุ้ยอ้วน้
วอุ้ย
ตับ
ไหนอ่ะขอสุดท้ายแล้ว
บนตับ
วันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะน้องก้าวสวัสดีครับก่อนฝากด้วยฝากช่องเลย
โอเคครับ ฝากช่องน้องก้าวฟิชชิ่งด้วยนะคะ
ครับ
ดู
นี่
<laughs>
ไม้สุดท้ายของน้องก้าว อันนี้คุณพ่อ
บาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องน้องก้าวด้วยนะคะ
เหลืองๆมีไข่
ครับผม
บ๊ายบายน้องก้าว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน้องก้าว
ขอบคุณครับ
มามาใส่